นี่ทุกคนปัดออน
สี่สิบห้าบาท
ปัดแก้ม ปัดแก้ม
มีนี่ด้วยนะเนี่ย
ปัดแก้มสีชมพู อันนี้มันชมพูเกินไป อันนี้คือแป้งพี่ใหม่สะใจมากเลยนะ อันใหญ่มาก
ว้าว
อืม วันนี้อยู่ในห้างสรรพสินค้าอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่โซนเครื่องสำอางนะคะ เครื่องตกแต่งนะคะ ทุกคน gift shop นั่นเองนะคะ นี่ เอาอะไรคะ อยากใส่ตุ้มหู ลองดูลองดูอยากได้แบบไหน นี่นะคะโซนเครื่องสำอางจะอยู่ตรงนี้นะคะอู้เยอะมาก นี่ว้ามีหลายแบบทุกคน นี่นะคะ ราคาถูกมากเลย ซื้อไปแต่งหน้าแบบเล่นๆนี่โอเคเลยนะ อ่ะพี่เกลดูซิว่าจะเอาอะไร เอาอย่างแรกนะคะ เขาบอกแม่ว่า ขออันนี้ได้ไหมสี่สิบบาทเดี๋ยวขอดูหน่อยคือมันน่ารักมากทุกคนดูดิ แปรงแบบนี้นะคะ น่ารักอะเอาไปทำอะไรทาแก้มเหรอพี่เกล
ใช่แล้ว
โอเคเอาหนึ่งอัน นี่แปรงแบบอันเล็กๆก็มีนะพี่เกล น่ารักเหมือนกันตะมุตะมิ มีหลายแบบมากเลยทุกคน แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ นี่แปรงแบบนี้ โอ้อันนี้แบบอันใหญ่น่ารักอะปุ้มๆนะคะ มีนี่ด้วยขนตาปลอม นี่เราเจอนี้ด้วยทุกคนที่ร้านเครื่องสำอาง น่ารักนะตะมุตะมิ อันนี้ฟองน้ำแต่งหน้านะคะหรูหราฮารุรา นี่ตอนนี้ได้อะไรแล้วบ้างคะเดี๋ยวขอดูหน่อย นี่นะคะ ทุกคน ได้แปรงนะคะ แล้วก็ได้อันนี้อันนี้ที่เขียนคิ้วนะ
ไม่ใช่
Dolly Eye เหรอ นี่ดู ที่เขียนคิ้ว ทุกคนแม่เกดเดินบนมานะคะ นี่ มีอันนี้ด้วยอ่ะ กล่องซูม เยอะมาก มีหลายแบบหลายราคาด้วยนะคะ นี่ อันนี้เป็นชิงจังนะสองร้อยยี่สิบบาท อันไหนคะ
ใช้ตกแต่งรอบดวงตา
รอบดวงตา อ๋ออ่ะอ่ะนี่นะคะระหว่างรอพี่เกลลี่
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานนู่น
ซื้อเครื่องสำอาง
นู่นยิ้มหวาน
<laughs> ยิ้มหวานกัน โอ้โห
ทางนี้
โอ้โห รอพี่เกลนาน นี่ทุกคนนี่น่ารักมากที่ทาตานะคะ แล้วก็ที่ทาแก้มอุ้ยอันนี้มันเป็นเซ็ตใช่ไหมลูก
ใช่
อุ้ยน่ารักอ่ะทุกคนดูนี่ มันเป็นแบบนี้นะคะแปดสิบห้าบาท เป็นกระเป๋าเลย เอาไหมเกลลี่จะเอาเปล่า
แปดสิบห้าบาท
ใช่แปดสิบห้าบาท แล้วก็จะมีสีม่วงมันมีหลายแบบนะ
มันเหมือนกันไหม
ใช่ ลองเปิดมาดู ลองเปิดมา น่าจะคนละโทนสีนะ ลองอันเมื่อกี้สิลอง ลองสีม่วงสิ
มันเหมือนกันมันเหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ อ๋อ นี่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน น่ารัก อันนี้น่าจะเป็นลิปสติกหรือเปล่า น่าจะใช่ มาช้าแต่มานะ <laughs> ร้านเครื่องสำอาง อันนี้คือแป้งพี่ใหม่สะใจมากเลยนะ อันใหญ่มาก
ว้าว
อืม นี่ทุกคนปัดออน
สี่สิบห้าบาท
ปัดแก้ม ปัดแก้ม
มีนี่ด้วยนะเนี่ย
ปัดแก้มสีชมพู อันนี้มันชมพูเกินไป
นี่
เอานี่แหละ น่ารักตะมุตะมิเด็กๆ อ่ะ ไปจ่ายตังค่า วันแรกนะ ขอมาซื้อเครื่องสำอาง นี่ทุกคนได้แล้วนะคะ เป็นไงคะ ชอบใจไหม เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันที่บ้านนะ เดี๋ยวคอยดูเกลลี่แต่งหน้านะคะ ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะแก โอเค